ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูหมูกรอบง่ายๆนะครับ หมูกรอบของเราวันนี้เราจะนำไปทำกะเพราหมูกรอบนะครับ ก็ในเบื้องต้นเดี๋ยวผมมาเตรียมทำหมูกรอบก่อนนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีตัวหมูสามชั้นนะครับ ตัวนี้ผมใช้ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะครับ หรือประมาณ สี่ขีดนะครับ แล้วก็จะมีตัวน้ำส้มสายชูนะครับ มีเกลือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมมาทาน้ำส้มสายชูนะครับ ที่หนังหมูก่อนนะครับ น้ำส้มสายชูเราทาเฉพาะที่ตัวหนังนะครับผม ตัวเนื้อเราไม่ทานะครับ แล้วตัวนี้เราก็จะมาทาด้วยเกลือนะครับ ตัวหนังตัวนี้เราก็ทาเกลือด้วยนะครับ ทาน้ำส้มสายชูเราก็มาทาเกลือนะ ครับ ตัวนี้หลังจากที่เราหมักเกลือแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ครับหลังจากที่ผมซีลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปแช่ช่องแช่แข็งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็แช่ตัวหมูสามชั้นนะครับ ในช่องฟรีซครบ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาอบนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเอาหมูสามชั้นมาอบนะครับผม ตอนนี้เราจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวหม้ออบลมร้อนในการอบหมูสามชั้นนะครับ ตัวนี้จะใช้ความร้อนประมาณ สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ แล้วจะใช้เวลานะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตัวนี้เราจะอบด้านเนื้อก่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเราอบด้านเนื้อก่อน ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ อีก ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อบครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ในส่วนของเนื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอบด้านหนังอีก สิบ นาทีนะครับความร้อนอุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ ตอนนี้ใช้เวลา สิบ นาทีนะครับครับ ตอนนี้ก็อบครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหมูกรอบนะครับ ที่เราอบไว้ทั้งหมดนะครับ สามสิบ นาทีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพักไป สิบ นาทีนะครับ แล้วก็เราจะนำไปทอดต่อไปนะครับสีสันโอเคเลยนะครับ พักไปก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะทอดหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งขวดนะครับนี่ผมใส่หมูลงไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาตักพักไปเลยนะครับ ครับ ตอนนี้หมูกรอบของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คผลงานนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เราอบลมร้อนนะครับ ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็เอามาทอดอีก สิบห้า นาทีนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาพักไว้ประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาเช็คผลงานนะครับ ครับมาเช็คผลงานนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นความกรอบนะฮะ ความกรอบนี่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูเนื้ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งเนื้อนะครับ ฝั่งเนื้อก็สุกค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าผ่านการอบมาพอสมควรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาผ่าดูด้านในนะครับว่า เอ่อจะมีความสุกแค่ไหนนะฮะ ครับ ตอนนี้หมูกรอบของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือจับให้ดูเลยนะครับว่า ตัวนี้ผลงานเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ จะค่อนข้างที่จะ สุกทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาผ่าดูด้านในนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองมาผ่าดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผ่าจากตรงกลางเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก่อนผ่าเรามาเช็คความกรอบก่อนนะครับ อันนี้กรอบมากเลยนะครับ เนี่ย ผมผ่าจากตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่าดูเนื้อจะก็ค่อนข้าง ฉ่ำดีมากเลยนะครับ ครับเนื้อฉ่ำเลยนะฮะตัวนี้ใช้ได้เลย นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาหมูกรอบนะครับของเรานะฮะ สีสันก็น่ารับประทานมากนะครับ เดี๋ยวผมมาชิมให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับว่าความกรอบของหมูกรอบเราเนี่ยกรอบแค่ไหนนะครับ ชิมเลยนะครับ อืมรสชาติโอเคเลยนะครับ ครับหมูกรอบเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ติดตามให้พวกเราด้วยครับ บ๊ายบาย